สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะพามาเปิดตัวของ Obsidian Ring นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ เหมือนเดิมนะครับ สามารถหาได้จากการเปิดหีบสีทองนะครับ และหีบลักนะครับใน map นาฐานเนาะในแต่ละพื้นที่นะครับ ของฝั่งของหมู่บ้านหมอผีนะครับ ก็จะเป็นสีนี้ อันนี้เป็นฝั่งของหมู่บ้านนกนะครับ อของฝั่งหมู่บ้านนกเนี่ย อาจจะดีหน่อยนึงทุกคนเพราะว่ามันมีฝั่งของโอชคานาแลนด์ตรงนี้ด้วยนะครับ มันสามารถได้เหมือนกันนะเอออย่างของพี่เนี่ยสังเกตว่าฝั่งหมู่บ้านนกพี่เพิ่งได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองแต่ว่า ฝั่งโอชคานาแลนด์พี่ทำ quest ไปแล้วนะครับ มันก็เลยเต็มร้อยแล้วนะพอมันเต็มร้อยปั๊บพี่ได้ Obsidian Ring ของฝั่งนี้มาละ ส่วนของหมู่บ้านหมอผีเนี่ยพี่เก็บไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับใครที่ เก้าสิบแล้วยังได้ไม่ครบนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกคนอย่าลืมทำ challenge ด้วยนะครับ ซึ่ง challenge เนี่ย มันจะมีแบบกึ่งกึ่ง quest นิดนึงนะในใน map ใหม่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการทำ world quest ด้วยบางอันนะ เพื่อเป็นการเดินตัวของ challenge ขึ้นมานะครับ มันจะมี challenge อันนึงนะครับ อยู่ตรงริมน้ำตรงนี้นะ เนี่ยพี่พี่ติ๊ก map ให้ให้ดูตามไปเลยได้นะครับทุกคนครับ ตรงนี้ริมน้ำตรงนี้เราบินจากน้ำตกลงมาข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างสุดมันจะมีคนยืนอยู่ในน้ำตรงนี้นะครับ คนหนึ่งนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น challenge ของตัว ตัวแมวน้ำเออไม่รู้จะเรียกอะไรดี ไอ้ที่เป็นไดโนเสาร์ว่ายน้ำแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นที่เหลือของไอ้แคมป์นกครับทุกคนครับไอ้แคมป์นกเนี่ยเวลาเราเข้าไปแล้วมันก็จะมี quest มีอะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นชาวนกนะเออชาวนกนักรบโผบินอะไรสักอย่างนะครับ ที่เป็นครอบครัวเขาอะสามสี่คนนะครับ ซึ่งวิธีการสังเกตก็คือเขาจะอยู่กันเป็นแบบนี้ทุกคนเราจะเห็นในแผนที่มันจะเป็นกลมๆนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับบังเอิญว่าพี่ทำไปละมันมันไม่โชว์ในแผนที่ละเออมันจะเป็นกลมๆอยู่ตรงนี้ทุกคนมันจะเป็นกลมๆเป็นเป็นลานไม้แบบนี้แล้วจะมีกลมๆอยู่นะครับ จะอยู่ตรงนี้อันหนึ่งเนาะถ้าเราไปทำก็จะผ่านนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เอ่อตรงนี้อีกอันหนึ่ง มันถ้าใครยังไม่เคยทำมันจะเห็นกลมๆมันจะเหมือนจะเป็นลานบอลลูนนะถ้าพี่จำไม่ผิดมันคือลานบอลลูนนะครับ จะอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะอยู่แถวนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น quest เนาะเออที่มันโดนขังอยู่ใต้ดินอะแล้วเราเราไปช่วยมันได้นะครับ มันก็จะพาเราขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็จะมีลานบอลลูนอยู่บนฟ้าเนาะมันจะกลมๆแบบเนี้ยทุกคนเออมันจะกลมๆเหมือนลานบอลลูนแบบเนี้ยเนี่ยฐานทัพใหญ่เขาจะอยู่ตรงนี้เออแต่ว่ามันจะมีฐานทัพรองอยู่สามแห่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราเคลียร์บอลลูนพวกนี้ เราก็จะได้หีบลักแล้วก็หีบ เออไม่ใช่หีบ luck หีบทองมาด้วยนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ Obsidian Ring มาด้วยเนาะสุดท้ายมันก็จะมี quest สุดท้ายที่ไปตรงนี้ด้วยนะครับเออถ้าเราผ่าน quest สุดท้ายตรงนี้เราก็ได้ได้หีบอีกนะครับแล้วก็จะมี challenge อยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งทุกคนอ่าที่เป็นลานไม้ตรงเนี้ยนะครับลานไม้ตรงนี้ ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนกัน เสร็จแล้วจริงๆตรงไอ้ลานกลมๆตรงนี้ก็จะมี challenge เพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงนะเออแต่ไม่แน่ใจว่ามันต้องผ่าน quest อะไรก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายแล้ว เอ็น พี ซี มันจะโดนปลดล็อกแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งแต่อันเนี้ยพี่ยังไม่ทันได้ทำเลยพี่ครบละนะ ซึ่งคำแนะนำของเราก็คือมันส่วนใหญ่มันเป็น World Quest ทุกคนกล่องทองกล่อง luck เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็น World Quest ถ้าเราเล่นแล้วเราทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนเนี่ย แล้วทุกอย่างมันเคลียร์หมดอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะได้ Obsidian Ring ครบก่อนนะครับ อ่าทีนี้พอได้ครบมาแล้วเนี่ย เราจะเอาไปใส่ตรงไหนนะ อันแรกเลยนะครับ เรา warp มาที่ warp ใหญ่ตรงนี้ก่อนนะครับ warp มาก็จะมีไอ้นี่ให้เก็บสองอันเนาะ <laughs> ดอกไม้ของโอโรรอน อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราชะโงกไปที่หน้าผาตรงข้างล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมเออ มันจะมีที่ให้ยืนอยู่นิดนึงครับ ที่เป็นลานไม้ตรงข้างล่างนะครับ เราก็บินลงไป นี่เห็นไหมมันก็จะเจอครับ โซนแรกโซนแรก อันนี้ก็จะเป็นของหมู่บ้านหมอผีก่อนเลยนะครับ เราก็กดเปิดใช้งานเนาะอ่า Obsidian Ring ตรงนี้มันจะมีสามชิ้น เออพอครบสามชิ้นเราก็สามารถประกอบมันเป็นแหวนได้นะครับ พอประกอบเป็นแหวนเสร็จ เราก็สามารถเอามาเปิดได้เนาะทุกคน เออ มันก็จะเปิดวาร์ปเข้ามานะครับ แล้วข้างในมันก็จะเจอถ้ำที่แบบสวยสดงดงามแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับทุกคนครับ ก็คือขวดเอามาใช้ craft artifact นั่นเองนะ อย่าลืมเก็บมาด้วยนะครับ แล้วก็เก็บ artifact นะครับที่วางอยู่เต็มห้องแบบนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะ เสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับของหมู่บ้านลมเรา warp มาตรงนี้เลยนะครับ warp มาที่เป็นเสาโทเทมของหมู่บ้านลมเลยนะครับ พอ warp มาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หันหน้านะครับไปมองนะครับฝั่งที่มันจะมีบอลบ้านบ้านบอลลูนอะไรสักอย่างอยู่แบบนี้เนาะมาทางฝั่งที่เป็นหมู่บ้านใหญ่นะทุกคนนะเนี่ยหมู่บ้านใหญ่ที่มีหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ ยืนเท่อยู่ข้างบนตรงนั้นเห็นไหม <laughs> แล้วก็อ้อมมาด้านนี้นะครับเออก็จะมีตัวของอ่าปิซิก้านะเออคนพาขี่บอลลูนจะอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราชะโงกหน้าออกมาจากลานบินบอลลูนตรงนี้นะครับทุกคนครับก็จะเห็นตัวนกกุ๊กกูเล็ก ๆ อยู่ตรงนั้นสองตัวใช่ไหมเนี่ยบินไปเลยนะครับ บินไปหานกกุ๊กกูตัวเล็กๆสองตัวนั้นนะครับ แล้วเราก็จะเจอมันอยู่ข้างใต้นี่เองเห็นไหมทุกคนเออจริงๆแล้วมันอยู่บ้านบอลลูนเล็กตรงนี้นะเนี่ยอ้อมมาข้างหลังตรงนี้ก็น่าจะง่ายกว่าอีก <laughs> อ่ะมาทุกคนอ่ะเสร็จแล้วเราก็เปิดด้วย Obsidian Ring ของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็จะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เก็บของได้ตามสบายใจเฉิบของเราเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ ขวด craft artifact นะเออของแพงเก็บเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูว่าพี่ได้ของดีกันไหม <laughs> เดี๋ยวนี้มากดเรียงใหม่เก่าตรงนี้ได้นะครับ เวลาเราเก็บมาจากแมปก็จะแบบหาได้ง่ายหน่อย อ่ามาดูนะครับ เป็นไงครับ อันนี้โอ้โหนี่สวยมาก crit rate crit damage แล้วก็มีฟื้นฟูพลังงานด้วยพลังป้องกันอีกต่างหาก โอ้โหนี่อย่างดี อันนี้เป็นไงครับ อันนี้กากเลยนะครับ อันนี้กากเลย อันนี้พลังชีวิตอ่ะ โอ้ไม่ดี อันนี้หมวกเป็นไงครับ หมวกพลังป้องกันฟื้นฟูนะครับ เกลือ เออ เกลือเลย นี่เกลือมาก โอ้นี่แบบโคตรเกลือ อ่ะ อันนี้ยังดีอยู่บ้างนะครับ เออ ได้มาสองชิ้นละ อันนี้เป็นไงครับ เกลือ อืม อันนี้ก็เกลือ พลังโจมตี พลังชีวิต โอ้โห เกลือหมดเลยครับทุกคนครับ ได้ไปแค่สองชิ้นเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ